เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางปัตมาจินดาการ ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดท่าไทรดิษฐานุเคราะห์ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ มีความสำคัญและมีความจำเป็นในศตวรรษนี้ ซึ่งนักเรียนจะต้องมีทักษะการเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือทักษะด้านการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ ดิฉันจึงได้ทำการ พี แอล ซี กับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รวมถึงคุณครูที่สอนอยู่ในระดับชั้นมัธยมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบปัญหาคล้ายๆกัน ก็คือนักเรียนไม่สามารถที่จะอ่านหรือว่าเขียนคำศัพท์ได้ ทำให้ไม่สามารถที่จะทำข้อสอบได้ใน part ที่จะต้องใช้ในการอ่านหรือการเขียนด้วยตนเองนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ดิฉันได้ทำ พี เอ ขึ้นกับท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมาในเรื่องของการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษ โดยใช้เทคนิคการออกเสียง แบบฝึกทักษะ spelling and reading ในการที่จะพัฒนานักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ ซึ่งที่เลือกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เนี่ย เพราะดิฉันคิดว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เนี่ยค่ะ ก็คือกำลังจะขึ้นมาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งมีลักษณะของคำศัพท์ที่ยากเพิ่มขึ้นนะคะ จำเป็นที่จะต้องพัฒนานะคะ ให้เพิ่มขึ้นอยู่ในระดับที่สูงขึ้นนั่นเอง ซึ่งจะต้องใช้ทักษะทั้ง สี่ ด้านเช่นกันนะคะ ในการที่จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ จึงเป็นที่มาของการเลือกนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และใช้ทักษะในการออกเสียงเป็นการสอนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การผสมเสียง เสียงของตัวอักษรที่จะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่นักเรียนไม่เคยเจอนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนักเรียนไม่สามารถที่จะเขียนหรืออ่านคำศัพท์ได้เนี่ย เพราะว่านักเรียนอาศัยการท่องจำนะคะ เป็นแบบท่องจำ เช่นคำว่า shirt นักเรียนก็รู้ความหมายว่าแปลว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ ซึ่งไม่รู้เลยว่าการออกเสียงของตัวอักษรเนี่ยเป็นยังไง และการสะกดคำเป็นยังไง ทำให้นักเรียนไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงตัวอักษรและการผสมเสียง เมื่อนักเรียนเจอคำศัพท์ใหม่ๆ นักเรียนก็จะสามารถอ่านหรือว่าเขียนคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้น สำหรับวิธีนี้นะคะ ที่นำมาใช้สอนและแผนที่นำมาใช้ในส่วนของชั่วโมงนะคะ เพื่อเอามานำเสนอหรือให้คณะกรรมการทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็เป็นการสะกดคำและการอ่านคำศัพท์ ซึ่ง เป็นแผนที่ทำใน พี เอ ด้วยเช่นกันนะคะ ใช้ทักษะกระบวนการออกเสียง และการสะกดคำรูปแบบที่ดิฉันได้นำเสนอคำศัพท์ และให้นักเรียนได้ออกเสียงตามนะคะ โดยมีภาพประกอบเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รู้ว่าคำศัพท์เนี่ยแปลว่าอะไร หมายถึงว่าอะไรนะคะและได้นำให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กันนะคะ เพื่อออกแบบเครื่องแต่งกายของแต่ละคนนะคะ ของแต่ละคู่ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าตัวเองได้ออกแบบคำศัพท์แบบไหน เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของแต่ละคู่เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนำเสนอในรูปแบบของคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ และนักเรียนก็ได้ฝึกลักษณะของการถามตอบด้วยนะคะ อย่างเช่นถามว่า What are you wearing นักเรียนสวมเสื้อผ้าอะไรนะ นักเรียนก็จะต้องตอบว่า I'm wearing a shirt ฉันกำลังสวมเสื้อเชิ้ตอยู่นะคะอ่าและก็ภาพที่ตัวเองได้ออกแบบกับเพื่อนนะคะ เป็นคู่ของตนเอง นักเรียนก็จะมีความสุขในการออกแบบ มีความสนุกในการออกแบบเครื่องแต่งกาย และได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ และเด็กๆก็จะได้ใช้ความรู้นะคะที่เรียนมาก็คือการวาดภาพเครื่องแต่งกาย และได้ระบายสีที่คู่ของตนเองได้ช่วยกันออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยนะคะพร้อมกันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เพิ่มเติมด้วยก็คือเรื่องของ color สีสันของเสื้อผ้านะคะ ที่นักเรียนร่วมกันระบายสีอีกด้วย และนักเรียนได้ออกมานำเสนอ Presentation รูปภาพของตนเอง พร้อมกับบอกคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนร่วมกันสร้างสรรค์ภาพวาดที่ตนเองวาดเครื่องแต่งกายออกมาเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ และให้เพื่อนๆในห้องช่วยกันออกเสียงคำศัพท์ เมื่อเขาได้ออกเสียงคำศัพท์ได้ถูกต้องแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะมีความสุข เขาได้ออกเสียงคำศัพท์คำนั้นได้ถูกต้องแล้วนะคะ และเด็กๆก็มีความสุขที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ทั้งในห้องเรียน และก็ในหนังสือเรียนนะคะ และก็ก็มีความพยายามเพิ่มมากขึ้นด้วย ที่จะนำความรู้และทักษะกระบวนการนั้นๆ มาเรียนหรือทำกิจกรรมในครั้งต่อไปอีกด้วยนะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจของรายวิชาภาษาอังกฤษไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ